หลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมา สองพัน กว่าปีตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะครับ ใครจะไปรู้ครับว่าโลกของเรานั้นต้องเผชิญกับโรคระบาดอันร้ายแรงมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ ไม่ใช่แค่โควิด สิบเก้า ที่เราเผชิญกันอยู่ในปัจจุบันฮะ แต่ยังมีอีกหลายโรคเลยนะครับที่เกิดขึ้นในอดีตครับ วันนี้เพลินดีมีตำนานจะพาทุกท่านนั้นไปดูกันนะครับว่าโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตมนุษย์บนโลกใบนี้ในอดีตนั้นมีโรคอะไรกันบ้างครับ แต่ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่โรคระบาดอันโทนีนครับ เป็นโรคที่เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ ซึ่งถ้าพูดว่าโรคอันโทนีนเนี่ยหลายคนคงไม่คุ้นนะฮะ หรือเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าผมบอกว่ามันคือโรคฝีดาษหรือว่าไข้ทรพิษ ทุกคนก็คงจะร้องอ๋อละฮะ ใช่แล้วล่ะครับ มันคือโรคจำพวกเดียวกัน ซึ่งโรคนี้เนี่ยนะฮะได้เกิดการระบาดอย่างหนักในอาณาจักรโรมัน โดยที่ไม่มีใครทราบสาเหตุนะครับว่ามันมีต้นตอมาจากอะไรกันแน่ แต่ว่ามีการคาดการณ์นะครับว่าน่าจะเป็นช่วงที่กองทัพโรมันนั้นเดินทางกลับมาจากแถบตะวันออกใกล้ หรือว่า Near East นะฮะ ซึ่งหมายถึงเอเชียตะวันตก แถบแถบตุรกี อียิปต์ไปจนถึงจักรวรรดิออตโตมันในสมัยนั้นครับโดยความร้ายแรงของโรคระบาดอันโทนีนก็ร้ายแรงถึงขั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สองพัน คนต่อวันเลยทีเดียวฮะ ซึ่งอาการเริ่มต้นของโรคนี้เนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการไข้ขึ้นสูง ท้องร่วงและเจ็บคอ แล้วเมื่อหลังป่วยไปได้ประมาณสัก เก้า วันครับ ผิวหนังจะเริ่มเป็นตุ่มพอง ทั้งแห้งแล้วก็ตุ่มหนองอีกด้วยครับและในช่วงแรกเจ้าโรคนี้มันก็ได้ระบาดยาวนานเป็นเวลาถึง สี่ ปี แต่ว่าก็ยังไม่จบแค่นั้นครับ เมื่อ เก้า ปีให้หลัง หรือในปีคริสตศักราช หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มันก็ได้ระบาดรอบสอง แล้วก็ไปสิ้นสุดในปีคริสตศักราช หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองครับ ต่อมา Black Death หรือกาฬโรคครับ เป็นโรคที่เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม เป็นอีกหนึ่งโรคที่ทำให้มนุษย์เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ และถ้าถามว่าแค่ไหนกันล่ะที่บอกว่ามากที่สุด ผู้เสียชีวิตนั้นอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบห้าถึงสองร้อย ล้านคน หรือว่า หนึ่งในสาม ของประชากรโลกทั้งหมดในเวลานั้นกันเลยทีเดียวครับ ลองนึกถึงภาพที่โลกของเราเนี่ยมีคนหายไป หนึ่งในสาม หรือว่าตอนที่ธานอสเนี่ยดีดนิ้วปั๊บเนี่ยแล้วคนก็หายไปครึ่งโลก คิดดูสิครับว่ามันน่าวังเวงและหดหู่มากแค่ไหนฮะ ด้วยกาฬโรคนั้นครับมีสาเหตุมาจากเชื้อแบคทีเรีย Yersinia pestis ซึ่งแพร่ระบาดอยู่ในสัตว์จำพวกหนู ในแถบตอนกลางของเอเชียครับ และต้นตอของการแพร่ระบาดก็คาดว่าจะมาจากตอนที่ขบวนคาราวานจากเอเชียเนี่ยเดินทางมายังท่าเรือซิซิลีครับประเทศอิตาลี เมื่อประมาณปี หนึ่งพัน พันสามร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เกิดการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว จนติดกันไปทั่วทั้งทวีปยุโรปเลยฮะ และเมื่อตัวเลขผู้เสียชีวิตพุ่งขึ้นอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเนี่ย พร้อมกันนั้นก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าจะจัดการกับมันได้ยังไง ซากศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ถูกโยนกองกันสูงราวกับภูเขา เพราะว่ามันเยอะมากๆครับ จนไม่สามารถเผาได้ทันนั่นเองฮะและเมื่อมันเยอะขึ้นเรื่อยๆครับศพเหล่านั้นเนี่ยก็เริ่มก่อเชื้อโรคขึ้นมาอีกครับ และมันก็แทรกซึมลงไปทั้งในดินและน้ำทีนี้แหละครับ ไม่จบไม่สิ้น แล้วก็ไม่รู้เลยแหละครับว่ามันจะไปจบทางไหน โดยอาการของผู้ป่วยโรคนี้เนี่ยก็มีด้วยกันหลายแบบครับ แต่ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือผู้ป่วยเนี่ยจะมีฝีมะม่วงขึ้นบริเวณข้อพับ ขาหนีบ คอ รักแร้ มีไข้สูง อาเจียนเป็นเลือด และอาการขั้นสุดท้ายเนี่ยร่างก็จะกลายเป็นสีดำครับเนื่องจากเลือดที่ออกใต้ผิวหนังมากเกินไป ทำให้ร่างกายเนี่ยเปลี่ยนสีไป และผู้ที่ได้รับเชื้อนี้นะฮะจะเสียชีวิตภายในเวลา สองถึงเจ็ด วันครับ ซึ่งโรคนี้เนี่ยไม่ได้มีกล่าวไว้ว่ามันหายไปได้ยังไงนะฮะ หรือว่าหายไปหมดสิ้นแล้วจริงๆหรือเปล่า แต่มันเนี่ยได้สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนในสมัยนั้น ยาวนานถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียวฮะ ต่อมาก็คือเหตุการณ์ The Columbian Exchange ครับ เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อันนี้เนี่ยไม่ใช่ชื่อโรคแต่อย่างใดครับ แต่มันคือเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เกิดโรคระบาดมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฝีดาษ หัด กาฬโรค โดยนับตั้งแต่ที่กองเรือสเปนเข้ามามีอำนาจในแถบน่านน้ำทะเลแคริบเบียน ก็ได้นำพาโรคเหล่านี้ขึ้นเรือมาด้วยครับ จนมาถึงหมู่เกาะทางใต้ของเม็กซิโกแล้วคริสโตเฟอร์โคลัมบัสที่หลายๆคนคุ้นชื่อเขาดีอยู่แล้วฮะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด คริสเนี่ยก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงเกาะฮิสปานิโยลาที่มีประชากรราวๆ หกหมื่น คนด้วยครับ แล้วก็เหมือนว่าคริสเนี่ยและเหล่าผู้ติดตามก็จะไม่รู้นะครับว่าเขาเนี่ยได้นำเชื้อเหล่านี้ติดตัวไปด้วยครับ ซึ่งหลังจากนั้นประชากรชาวเกาะเนี่ยจาก หกหมื่น ครับก็เหลือเพียงแค่ ห้าร้อย คนเท่านั้นครับคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในแถบนี้เลยทีเดียวที่เสียชีวิตลงไป ต่อมาเหตุการณ์ The Great Plague of London ครับ หรือกาฬโรคครั้งที่สอง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ของโรคระบาดที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษครับ และก็ไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าพวกเขาเนี่ยล้มตายกันเพราะอะไร แต่พวกเขาก็เชื่อกันว่ามันคือกาฬโรคที่มีหนูเนี่ยเป็นตัวนำพาเชื้อโรคและความสกปรกเข้ามาสู่มนุษย์ครับเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ประชากรในกรุงลอนดอนกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเสียชีวิตลงไปครับ โดยสมัยนั้นเนี่ยพวกเขาก็เชื่อว่าถ้าหากสถานที่ใดมีความสกปรกก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อนี้อีกทั้งประชาชนบางส่วนเนี่ยก็ได้ฆ่าสัตว์เลี้ยงของตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขและแมวอีกด้วยครับ เพราะด้วยความหวาดกลัวและเชื่อว่าสัตว์เหล่านั้นเนี่ยสามารถเป็นตัวแพร่เชื้อได้นั่นเองครับ โรคต่อมาก็คืออหิวาตกโรคครับ เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เป็นโรคที่คนไทยเนี่ยรู้จักและก็คุ้นชื่อโรคนี้อย่างแน่นอนครับ คนไทยก็จะเรียกกันว่าโรคห่า แต่ก่อนที่จะมาระบาดในบ้านเรานั้นนะฮะ โรคนี้ได้เกิดขึ้นในประเทศรัสเซียครับ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างรวดเร็วเป็นจำนวน หนึ่งล้านคนฮะ นี่เฉพาะในรัสเซียนะครับ โดยลักษณะอาการของโรคนี้เนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย วิบริโอคอเลเร ที่เข้าสู่ร่างกายจากการรับประทานอาหาร และเชื้อจะเข้าไปอยู่บริเวณลำไส้ครับ พร้อมกับสร้างพิษออกมา ทำปฏิกิริยากับเยื่อบุผนังลำไส้เล็ก ทำให้เกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรง และในยุคสมัยนั้นเนี่ยแน่นอนว่าระบบสาธารณสุขเนี่ยคงจะไม่ดีเท่าในยุคปัจจุบันฮะ ก็เลยไม่แปลกครับที่การแพร่กระจายเชื้อนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วและมันก็ได้แพร่ต่อไปยังทหารชาวอังกฤษ รวมไปถึงประเทศอินเดียอีกด้วยครับ และมันก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มถึง หนึ่งล้านคน แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ เชื้อมันได้แพร่ไปถึงประเทศอังกฤษ สเปน แอฟริกา อินโดนีเซีย จีน ญี่ปุ่น อิตาลี เยอรมนี และสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็วครับ และก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีวันจบสิ้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วการแพทย์ก็สามารถผลิตวัคซีนป้องกันขึ้นมาจนได้ครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นการหยุดเชื้อโดยถาวรนะครับ เพราะอหิวาตกโรคนั้นก็ยังคงดำเนินการระบาดต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับ โรคระบาดในอดีตที่ได้ฆ่าชีวิตมนุษย์บนโลกไปเยอะแยะมากมาย ฟังดูแล้วเนี่ยเจ้าโควิด สิบเก้า ที่เราเจอกันในปัจจุบันนี้นะฮะ กลายเป็นเด็กๆไปเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ยังมีอีกหลายๆโรคระบาดในอดีตที่มันได้เคยเกิดขึ้น รอติดตามกันในตอนต่อไปกับเพลินดีมีตำนาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ